สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับ สุผู้สุคน FC ผู้ที่ฮักในเสียงเพลงเสียงร้องเสียงลำนะครับ FC น้องธิดาลาว ฝากความคิดฮอดไปถึงพี่น้องฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องฝั่งประเทศไทย พี่น้องฝั่งยุโรปอเมริกา กระท่อมชมจันทร์ channel ป้าเปียกลุงอ่อนนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อคือเก่าครับ มาเว้ามาติดตามเมื่อคืนนี้นะครับ น้องธิดาลาวขึ้นเวทีอยู่ที่อำเภอวังชิ้นนะครับ จังหวัดแพร่ครับพี่น้อง นะครับ เมื่อคืนนี้สุดยอดครับ พี่น้องทางภาคเหนือเพิ่นก็มักฟังหมอลำเด้ครับ สังเกตเบิ่งหน้าเวทีครับ ฟ้อนม่วนกุ๊บคือกันนะครับ มีเทิงพี่น้องที่วัยทำงานนี่แหละครับ ส่วนใหญ่เนาะ ผู้สูงวัยก็มีนะครับ แต่ว่าเพิ่นมักม่วนนะครับ เสียงเพลงนี่มันบ่ได้เลือกชั้นวรรณะนะครับ บ่ได้เลือกว่าสิเป็นภาคใด ดนตรีนะครับ เป็นเรื่องของความมิตรภาพนะ ความสัมพันธ์ ความผูกพันนะ เสียงดนตรีบ่ต้องแปลว่าเป็นดนตรีของผู้ใดนะ ก็คือดนตรีม่วนซื่นของคนไทยของเฮานะครับ น้องธิดาลาวก็ได้โชว์เพลงเต็มที่เลยนะครับ เมื่อคืนนี้ทุกคนนะ ศิลปินถือว่าเป็นเวทีของน้องธิดาลาวครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นจัดให้เป็นโดยเฉพาะเต็มที่เลยนะครับ สิ่งที่น่าประทับใจคืออาจารย์ภู ศรีวิไลเพิ่นได้ร่วมทำบุญนะครับ เพิ่นขอเอาบาตรมาแหน่ให้แหน่ว่าซั่น ขอบาตร บาตรบิณฑบาตนี่แหละครับเนาะ ของพระคุณเจ้า ขอมาให้พี่น้องได้ตักบาตรกันว่าซั่นเนาะ เพิ่นลงไปร้องเพลงทางล่างครับ ย่างไปแล้วก็มีคนเอาเงินใส่ในบาตรนะครับ แล้วก็เงินนั้นนำไปหยังว่าเท นำไปซอยวัดซอยวาครับพี่น้อง นี่คือการเฮ็ดบุญ นี่คือการไปของอาจารย์ภู ศรีวิไลนะครับ บ่แม่นไปแค่ไปโชว์ หรือว่าพาน้องๆ พาศิลปินไปเปิดโตก็บ่แม่นเท่านั้น อันนั้นเป็นผลพลอยได้ แต่ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือเพิ่นได้ไปร่วมบุญกับหลวงพ่อกับพระคุณเจ้าที่เพิ่นฮู้จักมักจี่ เพิ่นเชิญไปนะครับ พี่น้องอยู่ทางภาคเหนือนั่น วัดวาอารามเขาเจ้าก็ โอ้ย เจริญรุ่งเรืองเด้อครับพี่น้อง มีพระคุณเจ้ากับอยู่นำกันหลายๆ ภาคนะ บางเทื่อคนหลวงพ่อทางอีสานก็ไปอยู่ทางเหนือก็มี หลวงพ่อทางเหนือมาอยู่ทางอีสานก็มีครับ สลับสับเปลี่ยนกัน หยังก็ตามครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่อาจารย์ภู ศรีวิไลพาลูกๆ ได้เฮ็ดได้ทำสิ่งนี้นะครับ เป็นการฝึกให้น้องๆ ฝึกให้ลูกหลานศิลปิน มื้อหนึ่งถ้าเขาดังมากให้เขาฮู้ว่า เขาจะต้องทำงานเพื่อสังคม เขาจะต้องเป็นจิตอาสานะ อาจารย์ภูวางแบบอย่างไว้สุดยอดนะครับ สำหรับผมนี่ถือว่าสุดยอด ส่วน FC สิมองจั่งใดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนนะครับ เมื่อคืนนี่ก็ถือว่าได้ฝากผลงาน ผมเชื่อว่าหนึ่งในตำนานของหมอลำลูกทุ่งวงหนึ่งน้อยๆเนี่ยนะครับ วงของศรีวิไลแบนด์เนี่ยแหละครับ สามารถที่ไปเปิดโตให้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องทางภาคเหนือคือน้องธิดาลาวนะครับ ใส่ภาษาอีสานนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็เข้าใจพี่น้องเพิ่นก็ฮู้นะครับเนาะเพราะเฮาเป็นคนอีสานนะศิลปะเฮาก็บ่ลืมละเฮาก็ใส่ภาษาถิ่นนะครับเวลาไปแสดงกับภาษากลางนำเนี่ยแหละครับพี่น้องทางเหนือซุมื้อนี้เพิ่นฟังภาษาอีสานออกครับ แถบแพร่แถบน่านแถบนี่เพิ่นฮู้จักภาษาอีสานดีนะครับซุมื้อนี้มันคนอีสานไปอยู่ภาคเหนือก็บ่น้อยนะครับลุงอ่อนก็ไปใหญ่อยู่พุ่นครับใหญ่อยู่เชียงรายนะครับคุ้นชินกับเส้นทางที่อาจารย์ภูศรีวิไลไปเป็นอย่างดีนะครับน่านก็เคยไปอยู่นะครับ แต่ว่าลุงอ่อนนี่ก็อยู่เชียงรายเกือบ 20 ปีครับจึงได้ขึ้นมาอยู่ภาคอีสานจึงได้มาทำมาหากินอยู่ทางพี่ญาติพ่อแม่ก็อยู่ทางพุ่นก็อยู่ภาคเหนือนะครับน้องๆก็อยู่พุ่นนะครับครอบครัว แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็จากไปแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าน้องๆยังอยู่ญาติพี่น้องยังอยู่นะครับยังก็ดีครับเมื่อคืนนี่กลับมาเว้าถึงน้องธิดาลาวนะครับ บนเวทีเมื่อคืนนี่แต่งตัวงามๆครับ แต่งตัวงามแต่งตัวแบบสิว่าเกิงเหนือเกิงอีสานก็ว่าได้ทั้งเหนือเพิ่นก็แต่งตัวงามครับ เมื่อคืนนี่ก็เป็นเวทีเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งหางเครื่องครับ แต่ว่าหางเครื่องกับหางเครื่องแบบสุภาพ หางเครื่องแบบงดงาม หางเครื่องแบบนางฟ้านะครับ แบบนางฟ้า <laughs> นะครับบ่ว่าสิฟ้อนบ่ว่าสิย้อนบ่ว่าสิร้อง ทุกคนร้องเพลงเมื่อคืนนี่โอเคครับ ผมถือว่าพัฒนาขึ้นน้องปรารถนาก็ดีน้องไอ้ก็ดีบ่าวเคก็ดีถือว่าอยู่ในการพัฒนาที่ดีวันดีขึ้นนะครับ ส่วนหมอลำเจี๊ยบนั่นก็บ่ต้องห่วงเนาะเพิ่นเป็นนักร้องเป็นศิลปินมาก่อนเพิ่นร้องเพลงเพิ่นเข้าใจการใส่เสียงแบบศิลปะหมอลำเพราะว่าอยู่กับอาจารย์ภูศรีวิไลมาโดนนะครับ ส่วนอาจารย์ภูศรีวิไลบ่ต้องห่วงครับ ขึ้นเวทีไปก็ร้องเพลงได้ทุกแนวนะเพิ่นถ่ายทอดให้น้องธิดาลาวน้องธิดาลาวนี่ก็ได้ทุกแนวครับร้องเพลงได้ทุกแบบทุกรูปแบบนะเพลงสตริงเพลงร่วมสมัยเพลงหยังนี่ได้หมดนะน้องธิดาลาวแต่ว่าเพิ่นมักเพลงหมอลำเนาะเพิ่นก็ได้เป็นผู้สืบสานตำนานเพลงของคุณแม่ฮันนี่นะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเอาบ่ไปเทียบกับแม่ฮันนี่บ่ไปเทียบกับผู้ใดน้องธิดาลาวก็คือน้องธิดาลาวเสียงน้องธิดาลาวก็คือเป็นเสียงน้องธิดาลาวบ่ไปเทียบเด้อพี่น้องม่วนเฮาก็ว่าม่วนม่วนสำหรับเฮานะครับก็เฮาฮักเนาะเฮาฮักเฮาแพงก็เป็นธรรมดา แต่บ่ได้หมายความว่าเฮาบ่ฮักผู้อื่น ศิลปินในประเทศไทย ศิลปินที่เป็นผู้สืบสานตำนานหมอร้องหมอลำนี่ ลุงอ่อนก็ฮักหมดนะครับ ฮักซุคน ให้กำลังใจซุคน ให้ทุกคนได้ก้าวไปทางหน้า เพื่อสืบสานวัฒนธรรมของเฮา ซ่อยกันสืบสาน น้องธิดาลาวก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาสืบสานอีกจากพุ้นน่ะฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ก็มาสืบสานหมอร้องหมอลำไว้นำกันทั้งสองฝั่งเลยเด้ครับ น้องธิดาลาวนี่ได้สองฝั่งเลย ฝั่งทางพุ้นก็สืบสานศิลปะทางหมอลำทาง สปป.ลาว ทางนี้ก็หมอลำทางฝั่งประเทศไทย ทางภาคอีสานนะครับ เพราะว่าพี่น้อง สปป.ลาวกับอีสานนี่เว้าเป็นภาษาเดียวกันนะครับ ภาษากลางเพิ่นก็ฟังออก ภาษาลาวเพิ่นก็ฟังออกนะครับ ก็คือกันเลยนะครับ ฉะนั้นเมื่อคืนนี่ก็ขอสรุปว่าสุดยอดนะครับ สำหรับทีมงานของอาจารย์ภูศรีวิไล แม่ผึ้งนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับบ้านนะครับ เชื่อว่าคือสิได้กำลังจิตกำลังใจ พักผ่อนจักหน่อยก็คงสิค่อยทยอยกลับเนาะ อาจจะฮอดบ้านช่วงใดก็บ่จักนะครับ ก็คอยติดตามข่าวคราวกับแม่ผึ้งกับอาจารย์ภูศรีวิไล หรือว่าช่องอื่นๆ ของน้องๆ ที่ไปนำกันนะครับ เพิ่นก็พยายามถ่ายทอดถ่ายทำ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นระยะระยะ ถือว่าเฮาไปท่องเที่ยวนำกันนะครับ สำหรับน้องธิดาลาว สำหรับทีมงานก็ขอให้มีความสุขครับ ขอให้ประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่เฮ็ดให้ไต่เต้าขึ้นไป มีความมั่นใจสูงขึ้นไปนะครับ แม้ว่าการเดินทางก็สิไปไกลแน่ แต่ว่าก็อดทนเอาเด้อนะครับ อีกจักหน่อย อันเฮามีชื่อเสียงดังขึ้นมาแฮ่งๆ ไปครับ ตอนนี้ต้องฝึกครับ ฝึกซ้อมฟิตกำลังเอาไว้ เพราะว่าเชื่อว่าต่อไปงานสิเข้ามาอย่างมากมายนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ FC ที่อยู่ฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องอยู่ฝั่งประเทศไทย พี่น้องอยู่ทางยุโรป อเมริกา ขอมีแต่ความสุขครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วล่ะครับ ของเดือนมกรา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ผู้ที่เกิดในเดือนมกรา ขอให้เฮาก้าวไปสู่ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ